นี่คงเป็นการเดินครั้งสุดท้ายบนเวทีแห่งนี้ ในฐานะ Miss Tiffany Universe 2017 เวลา 1 ปีผ่านไปด้วยความรวดเร็วจริงๆ ค่ะ แต่ก็เป็น 1 ปีที่สร้างประสบการณ์ ที่ทำให้โยชิมองเห็นโลกใบนี้ในมุมมองใหม่ขึ้น โยชิต้องปรับตัวจากเน็ตไอดอลมารับหน้าที่เป็น Miss Tiffany ในชั่วข้ามคืน ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่อีกมากมายที่ทำให้โยชิเติบโต และพร้อมที่จะก้าวสู่อีกขั้นหนึ่งของชีวิต โยชิจะเป็นโยชิอย่างทุกวันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากเวทีนี้ รวมไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังเวทีอีกมากมาย ขอบคุณจริงๆ ค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือครอบครัวของโยชิ ที่เป็นผู้เปิดโอกาสและอยู่เคียงข้าง ทำให้โยชิเป็นโยชิของทุกคน จนได้มายืนถึงจุดนี้ โยชิสัญญาว่าจะทำก้าวต่อๆ ไปจากนี้ให้ดีที่สุด เพื่อทุกๆ คนค่ะ สุดท้าย อยากฝากถึงผู้เข้าประกวดทุกท่านในปีนี้ วันนี้จะมีผู้ชนะเพียงผู้เดียว แต่ความสำเร็จในชีวิต เป็นสิ่งที่เราสร้างเองได้ถ้าเราไม่ท้อ โยชิมาถึงจุดนี้ได้ก็ผ่านความท้อแท้และลุกขึ้นมาสู้ตั้งหลายครั้ง เวทีนี้พร้อมจะสร้างโอกาสให้กับทุกคนค่ะ และที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือแฟนๆ ที่สนับสนุนโยชิมาโดยตลอด ทุกกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้โยชิเดิน และก้าวต่อไปอย่างมั่นคงบนเวทีชีวิตจริงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ